สวัสดีครับวันนี้มาดูขั้นตอนการทาชะแลกนะครับ ไม้ที่นะครับที่ทาชะแลกแล้วเนี่ยต้องเนียนนะเนี่ย เนียนมากต้องเนียน ต้องเนียนแล้วถึงจะทาชะแลกได้นะครับ ต้องแบบ เสี้ยนเนาะมันไม่แบบรูปดูแล้วมันลื่นแล้วแหละนะครับแต่พอทาชะแลกไปปุ๊บเดี๋ยวคราวนี้เขาก็จะดันเสี้ยนขึ้นมาใหม่ นะครับ ทาชะแลกก่อน คือไม้ชิ้นนี้นะครับ ก็จะส่งมาทางจาก เป็นหุ่นมาจาก ทางโรงจ้อยนะที่เราเรียกกันเป็นโรงจ้อย โรงจ้อยก็จะขัดมาให้เรียบแล้วนะครับ คือพร้อมที่จะ มาให้กับทางตรงโรงเฟอร์เนี่ยในการลงสีเนี่ยก็ต้อง ลูบๆนิดหน่อยพอ นะครับเหมือนกับไม้ที่เราเตรียมพร้อมที่จะส่งไปให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันเลยนะครับ คือต่างคนต่างเช็คนะครับคือไม้จากที่นู่นมาที่นี่นะครับ คือเราต้องทำให้เนียนมาก่อนไม่งั้นคือทางที่เนี่ยมันก็จะเป็น จะทำสีช้านะครับ คือมาปุ๊บแป๊บเดียวเราลูบเลย240ลูบหน่อยนึงปุ๊บเสร็จแล้วซัดชะแลกเลยนะครับการทาชะแลกเราต้องทาด้านนี้ก่อนนะครับด้านหัวไม้นะครับ หัวไม้ทาก่อนนะครับแต่ด้านล่างนี่น่าจะทาไปแล้วเดี๋ยวจับดูก่อนอ๋อทาไปแล้วนะ เสี้ยนขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังเสี้ยนกำลังขึ้นตึ๊ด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 นะครับมันดันเสี้ยนขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็ต้องลูบด้วยกระดาษทราย240นะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะดูอีกทีนึงว่าโอเคไหม หมดหรือยังนะครับ พร้อมที่จะพ่นสีไหมถ้ายังไม่พร้อมสีเราก็จะ แต่งเพิ่ม นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ คือ เวลาลงแชลกแล้วเนี่ย เวลาขัดด้วย240กระดาษทรายอะนะเบอร์ละเอียดแล้วกันเรียกเป็นเบอร์ละเอียดสุดๆนะ มันก็จะเนียนแล้วล่ะนะครับแล้วเราก็พ่นสีได้เลยนะครับ คืออันนี้แบบทำแบบเป็นแบบ basic basic นะ โอเค นะครับ เรื่องของการทำสีนะครับสวัสดีครับผม